ในวันที่โลกเผชิญความผันผวนทางเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนด้านอาหาร ภาคการเกษตรยังคงเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ และการเลือกบริโภคสินค้าเกษตรไทย คือพลังเล็กๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน รัฐบาลให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการบริโภคสินค้าเกษตรในประเทศ ควบคู่กับการพัฒนาเกษตรอัจฉริยะ โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น ระบบดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ และอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน และยกระดับคุณภาพผลผลิต เกษตรกรไทยวันนี้ไม่ได้พึ่งพาแรงงานจากประสบการณ์เพียงอย่างเดียว แต่สามารถใช้ข้อมูล วิเคราะห์สภาพดินฟ้าอากาศ และความต้องการของตลาด เพื่อวางแผนการผลิตได้อย่างแม่นยำ นำไปสู่รายได้ที่มั่นคง และการแข่งขันที่เข้มแข็งขึ้น ขณะเดียวกัน ผู้บริโภคก็มีบทบาทสำคัญ เพียงเลือกซื้อ เลือกใช้ และเลือกบริโภคสินค้าเกษตรที่ผลิตในประเทศ ก็เท่ากับร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทย สร้างระบบอาหารที่ปลอดภัย และเสริมความมั่นคงทางอาหารของชาติ การพัฒนาเกษตรอัจฉริยะ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเกษตรกร แต่เป็นความร่วมมือของทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน เพื่อให้เกษตรกรไทยก้าวทันโลก เติบโตอย่างยั่งยืน และมั่นคงไปพร้อมกับเศรษฐกิจของประเทศ